สวัสดีครับผม วันนี้ถิ่นเกษตรบ้านเราขอพาทุกท่านมาชม การเลี้ยงตั๊กแตนของคุณแม่ใจนะครับผม วันนี้ก็เป็นครั้งที่2ที่เรามาเชยชมมาเยี่ยมเยือนฟาร์มตั๊กแตนของคุณแม่ใจนะครับ วันนี้มีรายละเอียดน่ารู้น่าติดตามอีกมากมายเลยนะครับผม เชิญเข้าไปชมคลิปด้านในได้เลยนะครับผม โอ้ เยอะมากเลยครับผม ตั๊กแตนยิ่งกว่ารังผึ้งอีกนะครับ โอ้โห ยัวเยียยัวเยียไปหมดเลย
ข้างบนอีก
โอ้ รวมหลายพันตัวนะคุณแม่เนาะ
คอกนั้นก็2 ขีด 75 กรัม
โอ
คอกนี้
้
4 ขีด
คอกนี้ ไข่2 ขีดกว่าๆนะครับผมเนี่ย
2 ขีด 75 กรัมอ่ะ
2 ขีด 75 กรัมโอ้เป็นชั่งน้ำหนักไปเลยเนาะแม่เนาะ
อันนี้4 ขีดเนี่ย4 ขีดกว่าอีก แต่5 ขีด
โอ้โห
ข้างบน
ดูสิครับ
ด้านข้าง
นี่ก็กำลังโตนะครับผม
เข้าไปข้างในก็ได้เนี่ย เพราะมันตัวเล็กอยู่
ตัวเล็กอยู่นะครับผมเปิ
มันมองไม่เห็น มันตัวเล็ก
ดซิป เข้าไปดู โอ้โห ยิ่งกว่ารังผึ้งรังมิ้มอีกฮะ โอ้เต็มไปหมดเลยครับผม
นี่4 ขีด
นี่นะครับผม การเลี้ยงตั๊กแตนนะครับอันนี้เป็นรุ่นที่2นะครับ เราเอารุ่นแรก มาทำเป็นไข่แล้วก็มาฟักนะครับผม ได้4กรงใหญ่ๆเลยนะครับ ออกก่อน คุณแม่ปิดเลยครับผม
ไม่ได้
มีโดดออกบ้างเนาะ
มีโดดออกมั่งนะไอ้ตอนที่เอาหญ้าเอาอะไรให้กิน
ครับผม
ตัวสองตัว ตัวนี้ออกเยอะ
ครับมาดูกรงแรกนะครับผม
อันนี้
อันนี้รุ่นใหญ่
จากรุ่นแรก
ขึ้นมานะครับ
จะใส่เสื้อเกราะละ รอบนี้ก็ ราคาว่า
อ๋อนี่คือเป็นรุ่นแรกของ
เสื้อเกราะ
เป็นกรงแรกของ
รอบสอง
รุ่นของรอบ2เนาะ
จ้ะ นี่จะตัวใหญ่กว่าเขาเพราะว่า
กรงแรกของรอบ2
ไอ้อบไข่ก่อนเขา ออกตัวก่อน ครึ่งขีดเนี่ย
อ๋อนี่คือครึ่งขีด
จ้ะ
โอ้โหครึ่งขีดเยอะมากเลยครับผม
ครึ่งขีด นี่ครึ่งขีด แต่ไม่ได้เอาหมดหรอกครึ่งขีดเอามันเหลือไม่เยอะก็เลยเอามาใส่
เยอะแยะเยอะแยะไปหมดเลยครับผมครึ่งขีด
ใส่เสื้อเกราะ อันนี้จะได้ออก
คุณแม่ย้ายกรงจากตรงด้านในมาอยู่ด้านนอกนะแม่เนาะ
จะให้โดนแดด
ก็จะได้รับแสงแดด
ตัวมันจะแดง ตัวมันจะแดงดี
อ๋อจะ ให้เขาได้รับแสงแดดแล้วก็ตัวเขาจะแดงใช่ไหมฮะ
จะแข็งแรง
แข็งแรง
เวลาไปทอดมันจะสีไม่เหมือนกันนะไออยู่ในร่มกับออกแดดอะ
อ๋อแล้วครับผม
เวลาเราทอดเสร็จแล้วถ้าออกแดดนั้นมันจะแดงตัวแดงแต่ในร่มอะพอเราทอดเสร็จจะออกแบบ
อืมครับผม
สีมันจะต่างกัน แล้วมันก็จะแข็งแรงไม่ค่อยมีตาย ไอช่วงที่ว่า ฝนตกอะ3 วัน 4 วัน 5 วันเกือบอาทิตย์ถึงได้เก็บขี้
อ๋อเหรอฮะ
<laughs> มันเก็บขี้ไม่ได้
ครับผม
ตอนนี้ก็3 วันบางทีก็2 วันแล้วแต่
ครับ
อากาศเปิดก็3 วัน ทีนึงแต่ไม่ค่อยมีตายหรอก น้อยมีน้อย
ครับ
จะมีตายแต่เฉพาะไอ้พวกที่ว่ามันลอกคราบใหม่ๆเราไปทำแล้วมันตัวมันอ่อนอยู่
อ่า ครับผม
มันจะ เราก็ไม่รู้ว่ามันตัวไหนมันจะลอกคราบมั่งเราไปทำเอาขี้มันออกเนาะ
ครับผม
นี่รอบสองแล้ว มันจับ <laughs>
โอ้โหครับ
มาจับออกแดด
ยิ่งกว่าลังมิมเลยครับผม <laughs>
พอได้เจอแดดจะอาบแดดก่อนค่อยกินหญ้า อาบแดดนั่นแล้ว ก็มากินหญ้าต่อ ส่วนมากจะกินเยอะตอนกลางคืนนั่นแหละ พอเช้ามา
อ๋อตอนคืนเขาจะกินเยอะกว่าตอนเช้าเหรอฮะ
ไม่เหลือเลย จ้ะ เราก็ให้กินช่วง หัวค่ำ รอบนึงแล้วก็ก่อนจะนอนก็เอามาให้กินอีกรอบนึง แต่ถ้าเราให้มันกินอุดมสมบูรณ์ก็มันก็จะโตไวนะ
ครับผม
จะโตไวถ้ากินหญ้าไม่อิ่มมันก็โตช้าหน่อยอันเนี้ย อันนี้2 ขีด
2 ขีดกว่า
จ้ะ
ๆโอ้ เต็มทุกกรงเลยครับผม
เจอแดด มันเจอแดดมันจะโตไวแล้วก็แข็งแรง ส่วนมากปัญหามันจะอยู่ที่ซิปนี่แหละมันชอบประกัดมาแทะ
โอ้ ครับ อ๋อตรงซิปนี่ก็ส่วนมากเขาจะมากัดมาแทะเนาะ
จ้ะ
แล้วต้องหาอุปกรณ์มาหนีบไว้
ต้องระวังตลอดเลย จ้ะ ไม่หนีบก็ไม่อยู่ <laughs> เวลาคนไม่อยู่กลับมาโอ้โห
ครับ
เดี๋ยวมันเผลอออกไปหมดแล้วไม่ได้เลยหนีบไว้ ถ้าตรงอื่นไม่มีนะ มีแต่ตรงซิปอย่างเดียวเลย
ครับผม ตรงอื่นไม่มีการกัดเลยใช่ไหมฮะ
จ้ะไม่มีเลย
โอ
มีแต่ตรงซิปอ้ย่างเดียว
มีหนังซิปเนาะ
จ้ะ
ก็จะเป็นผ้า
มันเป็นผ้า
ซิป
ใช้เอ็นเย็บเนี่ย แต่มันก็ยังกัดอยู่มันกัดตรงไม่ใช่กัดตรงที่เราเย็บนะมันจะกัดตรงผ้าซิปเนี่ย
อ๋อตรงผ้าซิปแล้วก็มันก็จะโดนได้ที่เราเย็บ
ข้างด้านในอ่ะ จ้ะ
มันก็จะหลุดลุ่ยเลยเนาะ
ก็ ไม่งั้นเราไม่ได้เอาเนี่ย ตัวหนีบมันหนีบ
อืมครับผม
มันชอบกัดแบบตรงผ้าซิปด้วยเราเลยต้องเอาตัวหนีบ
ครับ
เนี่ย เห็นไหม มันจะกัดเนี่ย ข้างซิปเราเนี่ย เนี่ย
อ๋อกัดอย่างนี้นะฮะ
จ้ะปิดซิปเลย
เรา ต้องหนีบไว้
ต้องหนีบไว้ถ้าเราหนีบไว้มันก็ไม่มาไม่กัดได้อีก
ครับผม
แต่เราต้องหนีบไว้พยายามหนีบไว้ <laughs> มันเย็บยังไม่ได้ไง
<laughs> ครับผม
ก็ต้องเอาตั๊กแตนออกหมดแต่ถึงจะเย็บใหม่ได้
ครับ ตอนนี้เห็นคุณพ่อกำลังทำกรงเพิ่มนะแม่คุณแม่เนาะ
จ้ะ
นู่นนะฮะ
ทำกรงเพิ่มอีกกรงนึง คอกไหนที่ว่ามันแน่นเกินอ่ะคอกไอ้ที่4 ขีดอ่ะอาจจะเอาตัวนั้นออกมาขยายใส่ตัวนี้เพราะว่ามันแน่นเกิน
อ๋อใช่ครับ
ถ้าโตมามันแน่นมันจะโอกาสที่มันจะตายมันก็เยอะ
อ๋อครับผม
ถ้ามันแน่น
อันนี้คือ
เราก็ต้องแบ่ง
ผลผลิตตรงนี้ก็คือเอาไข่จากรุ่นแรกเลยใช่ไหมฮะ
จ้ะ ใช่
ครับผมและรุ่นแรกนั้นคุณแม่ ไปจำหน่ายที่ไหนครับ
ก็หมอเจริญ
ที่มาเจริญ
หนองปิ้งไก่แหละ
อ๋อที่หน
หนองปิ้งไก่หมอเจริญ
องปิ้งไก่
หมอเจริญ จ้ะ
อ๋อครับผมในการขายยากไหมฮะ
หนองปิ้งไก่ เขาก็ มันก็ว่ายากมันก็ยังไม่ยากหรอกเพราะว่าคนยังไม่รู้กันเท่าไหร่ทางภาคเราคน
อ๋อจ้ะ
เลี้ยงยังไม่เยอะเท่าไหร่
แต่ก็ขายหมดเนาะ
ขายหมด
กรงคอกแรกได้ประมาณกี่โลฮะ
3 โลเกือบครึ่งอ่ะ
3 โลเกือบครึ่ง
จ้ะ
อ่า
โลละ300
ตั๊กแตนรุ่นแรกได้3
ลองไข่แล้วนะ
โลครึ่งแต่ก็ได้ไข่มา
8 ขีดกว่า
8 ขีดกว่า
จ้ะ
มา
ก็ขายไปขีดนึง
นะครับคือ
ที่เหลือเราก็เพาะ
จากไข่8 ขีดกว่าครับผมก็จะแบ่งเป็นกรงๆนะแม่เนาะ
จ้ะ มันมี 2 ขีด
ก็จะได้4 กรงครับผม
2 ขีดมั่ง
ได้ ตั๊กแตนเป็นจำนวนมากเลยนะครับผม
4 ขีดมั่ง มันทำกรงไม่ทันเลยต้องเอารวมกันตั้ง4 ขีดอ่ะจริงๆแล้วจะทำกรงละ2 ขีด2 ขีดแล้วมันทำกรงไม่ทัน
อ๋อครับผม
ก็เลยเอารวมตัวนั้นก่อนพอทำตัวนั้นเสร็จเราก็ค่อยเอาออกมาใส่
จ้ะ
แบ่งครึ่ง มันเยอะ
ครับผมนี่คือความเปลี่ยนแปลงของ ฟาร์มตั๊กแตนของคุณแม่ใจเนาะ
จ้ะ
จากตอนแรกเริ่มหัดเลี้ยงแค่กรงเดียว
จ้ะ จ้ะ
ตอนนี้ขยายมาเป็น4กรงแล้วนะครับ
ทีนี้กำลังติดต่อตลาด
ติดต่อกันตลาด
<laughs> จ้ะติดต่อการตลาดอยู่
ตอนนี้ มีตลาดยังครับตอนนี้
ก็กำลังติดต่อเขาก็ให้เบอร์เขาไปอยู่
อ๋อกำลังติดต่อเนาะ
จ้ะ
ครับผม
แต่ก็พอดีกว่าของเราจะโตก็ เดี๋ยวถ้าเกิดเขาโทรมาก็ อยากได้ของก็ยังไม่ได้หรอกตอนนี้แต่ยังมีญาติที่เขาเลี้ยงอีก
อ๋อครับผม
เขาพอจำหน่ายแล้ว
อืมครับผมถ้าเกิด
แต่เขาหาตลาดทางนู้นอ่ะเขา เขาบอกว่ามันตันไอหัวหน้ากลุ่มที่ กลุ่มเลี้ยงตั๊กแตนน่ะ เพราะว่า มันเต็ม ในตู้มันเต็มออกไปยังไม่หมดเขาก็เลยให้ลูกกลุ่มก็ จำหน่ายให้คนอื่น แต่หาตลาดเขายังไม่ได้แต่ติดต่อเข้าไปแล้วแต่เขายังไม่ได้โทรมาเลย
อ๋อครับผม ครับผมตอนนี้คือการเลี้ยงตั๊กแตนเราก็ต้อง
จะช่วยเขามั่งแล้วเราก็ติดต่อ
อาศัยจับกลุ่มกันก่อนเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
ครับตอนนี้
ไอเราก็หาตลาดเองนั่นแหละ
ครับผม
พยายามหาตลาดเองให้ลูกสาวติดต่อหาตลาดเอง
ครับ ตอนนี้ก็เน้นหาตลาดเอง
เปิด แต่ถ้าเรา
แล้วก็บางส่วนแล้วก็
ไม่ได้ลองไข่นี่จะ 350
เมื่อโตแล้วเราก็เก็บไปกินบ้างเนาะนะคุณแม่เนาะ
แต่ถ้าเลี้ยงในกลุ่มน่ะส่วนมากเขาเราจะเอามา ไอ้ทอดกินไม่เองไม่ได้นะ ก็จะ นั่นไว้เลย ว่าเอาไปเลี้ยงขีดหนึ่งได้เท่าไหร่2 ขีดได้เท่าไหร่เขาจะกำหนดของเขาเลย
อืมครับผม
ขายไม่ได้เลย ถ้าเป็นกลุ่มนะ
โอ้จะ เป็นกลุ่มแล้วจะขายไม่ได้เลยใช่ไหมฮะ
อันนี้เราไม่ได้เป็นกลุ่มเราเป็นอิสระเลี้ยงอิสระของเราเราจะหาตลาดเอง
อ๋อครับผม
หมายถึงว่าหาตลาดเองเราเลี้ยงไม่เยอะเราก็น่าจะพอขายได้
อืม คุณแม่ครับ นับตั้งแต่วันที่เลี้ยงถึงตอนนี้เดือนกว่าๆแล้วนะแม่เนาะ
จ้ะ
คุณแม่มีความรู้สึกยังไงครับในการเลี้ยงตั๊กแตนตอนนี้ฮะ
มันก็เพลินดีแล้วก็ เวลามันกินอย่างนี้เราก็ มันสนุกมัน ภูมิใจที่เราเลี้ยงแบบนี้เราก็ น่าจะมีรายได้เสริมได้เท่าไหร่ก็ยังดี
ครับผม
ดีกว่าเราไม่มีอาชีพเสริม
ครับ
เราทำไปอย่างนี้เราก็เผื่อขายได้แล้วเราก็เราก็ต้องมี ไอ้ รายได้เสริมมี ค่านู่นค่านี่
ครับผม
แต่มันก็ดีนะเราทำอย่างเงี้ยมัน อาชีพสุจริตของเรา
ครับผม
ไม่ต้องไปเดือดร้อนใคร
ใช่จ้ะ ก็ตอนนี้เราก็มีหน้าที่ทำเลี้ยงตั๊กแตนเนาะแล้วก็ตอนนี้กำลังหาตลาดที่มั่นคงต่อไปเนาะแม่เนาะ
หาแบบนี้ ใช่ ใช่ ใช่
ถึงจะไม่มีตลาดที่รองรับจริงๆเราก็สามารถเอาออกไปนำจำหน่ายตามหมู่บ้าน
เราก็ จำ หน่ายแบบ แปรรูปแบบทอด
ไปรูปก็ได้นะแม่เนาะจ้ะ
นะเราก็วิ่งขายตามบ้านมันก็พอขายได้นะ
ครับผม
ที่เขาทำกันนะเขาพอขายได้คนที่เขาเลี้ยงก่อน
อ๋อคุณแม่ก็จะมีแนวโน้มจะทำอย่างนั้นเลยใช่ไหมฮะ
ใช่เราก็ต้องทำอย่างนั้นแหละเพราะว่าตลาดเรา
อ๋อจ้ะ
มีอาทิตย์ละโอ้ไม่กี่วันกี่วันอะตลาดบ้านเรา
ครับผม
แต่มันไม่ค่อยมีแต่ส่วนมากคนที่เขาซื้อกินอะส่วนมากก็จะซื้อ ที่สุกแล้วไปกินได้เลยก็มี ส่วนมากจะเป็นอย่างนั้น แต่บางคนก็ซื้อ
อืม
ดิบนี่แหละแต่เขาให้มีไข่ บางคนก็บอกว่าถ้ามีไข่เยอะก็แพงก็ซื้อได้
ครับผม อืม
ซื้อกินได้เขาอย่างนี้
คุณแม่ครับการที่แบบตั๊กแตนมีไข่เยอะเนี่ยเราต้องจับเขาในช่วงไหนฮะ
ช่วง40 ถึง 45 วันละ ช่วงนั้นอะไข่จะเต็มท้องเต็มที่เลย แล้วก็จะเริ่มวางไข่แล้ว40
อืม
วันอะ
ครับ
แล้วเราก็เริ่มเก็บ น็อกใส่ตู้เย็นไว้ถ้าเราจำหน่ายตัวสดยังไม่ทันเราก็น็อก ไม่งั้นมันจะไข่ออกหมดเลย
อ๋อจ้ะเริ่ม40 ถึง 45 วันครับผม
เราจะไม่ได้ทันได้ไข่มันเลย <laughs> แต่ถ้าคอกไหนว่าเราจะเอาไข่
จ้ะ โอ้นี่
เลี้ยงต่อเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ต่อจะเลี้ยงต่ออย่างเงี้ยเราก็เก็บไว้คอกหนึ่ง
อ๋อเก็บไว้คอกนึงส่วนที่เหลือก็
ที่เหลือเนี่ยเราก็เก็บ
จำหน่ายตามวันเวลาเพื่อที่จะให้เขามีไข่เต็มท้อง
ใช่ ใช่คนกินก็จะได้
อืม
กินอร่อยด้วย
ครับผมราคาก็จะ
มีไข่เต็มท้อง
ดีด้วย
ใช่
ขายง่ายด้วย
เราก็ขายได้350อย่างนี้เราก็ขายได้เขาบอกว่ามันไม่แพงหรอก
อ๋อ โลละ 350
มันไม่แพงหรอกแต่ถ้าเราลองไข่แล้วไปขาย350หรือ400เนี่ยเขาบอกว่า
อืมครับผม
มันไม่ได้กินไข่ แต่
อืม
ไอตอนแรกก็ว่าจะลองไข่ทุกคอกก็คิดไปคิดมาเราลองเอาคอกเดียวดีกว่า ที่เหลือเนี่ยเราก็ขายให้ ไข่เต็มท้องมาเลยให้ลูกค้าได้กิน
อืมครับผม
ไอ้คอกเดียวเนี่ยเราก็ได้เยอะอยู่แล้วลองไข่
ครับ คอก คอกนึงนี่ก็น่าจะได้ประมาณไม่ต่ำกว่าโลนะแม่เนาะ
ไม่ถึงโลก็เกือบไปถ้าเราเอาหมดจริงๆมันได้ถึงโลอยู่
ครับผมแต่เราก็จะเก็บไว้ตามที่เราเลี้ยงในกรงของเราได้เนาะ
ใช่ เราก็เก็บไว้ตามที่เรามีคอกแค่นี้แหละ
อ๋อจ้ะ
ไม่ได้ขยายไปอีก
ครับผม เดี๋ยวดูตลาดก่อนนะแม่เนาะ
จ้ะ
ถ้าเกิดตลาดมันดีขึ้นสามารถขายได้
ใช่ เราก็ขยายได้อีก
ไปเรื่อยๆก็ คุณแม่ก็จะขยายไปเรื่อยๆใช่ไหมฮะ
ใช่
โอ้ครับผม ครับวันนี้ก็คือมาติดตามคุณแม่ใจนะครับตั้งแต่คลิปแรกที่ผมลงไว้นะครับผมก็มีคนมาติดตามคลิปของแม่เยอะมากเลยทีเดียวนะครับผม ก็ต้องขอบคุณคุณแม่ใจมากครับที่
จ้ะ
นำ ความรู้รายละเอียดในคลิปแรกมาให้ทุกคนได้รับรู้นะครับ วันนี้ก็เป็นคลิปที่2ของคุณแม่ใจนะครับของฟาร์มคุณแม่ใจฟาร์มตั๊กแตนนะครับ อยู่บ้านหนองกองตำบลนาบ่อคำอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรนะครับผม
ถ้ารอบต่อไปถ้าใครสนใจไข่ก็ เชิญได้เลยจ้ะ
ครับผม
เพราะว่า
เดี๋ยวก็คุณแม่จะทิ้งเบอร์โทรไว้ที่คลิปเนาะ
จ้ะ
ครับผม โอเคครับผมก็จะทิ้งเบอร์โทรไว้ในคลิป
เดี๋ยว พิกัดกันหนองกองเนี่ย
ช่วงท้ายคลิปนะครับผม
จ้ะ
นี่นะครับคือผลจากการคุณแม่ศึกษาการเรียนรู้ ใน YouTube หรือในโซเชียลต่างๆนะครับผมก็ศึกษาแล้วก็มาปรับ
บางคนเขาก็ถามว่า
เลี้ยงการเลี้ยงตั๊กแตน
เลี้ยงยากไหม อืม
ในอนาคตจนได้ผลผลิตที่ดีอย่างนี้นะครับผม
บางคนก็ถามว่าเลี้ยงยากไหม ถ้าว่ายากมันก็ไม่ยากมันอยู่ที่คนเลี้ยงที่เราเอาใจใส่มัน
ครับผม
เราเลี้ยงอะไรถ้าเราเอาใจใส่มันก็ไม่ยากหรอก
ครับ
มันไม่พ้นความสามารถ
ครับผม
เพราะเราจะขี้เกียจอย่างเดียว
<laughs> ใช่ครับ
<laughs> ถ้าเราขี้เกียจอะไรมันก็ไปไม่ได้
ครับผม
เราต้อง ขยันเอาให้มันกินถ้ามันกินอิ่มมันก็จะโตไวมันจะทันใจเรา
ครับผม
มันแข็งแรงถ้ากินหญ้าไม่อิ่มมันก็อย่างว่าแหละ
ครับ
ทุกอย่าง ถ้าเป็นของมีชีวิตอะกินไม่อิ่มมันก็อยู่ไม่ได้
ใช่ครับผม
เราก็ดูว่ามันหมดแล้วก็มาเติมเรื่อยๆแต่ถ้าวันไหนเราไปทำงานทั้งวันเราก็ค่อยตอนเช้าเยอะๆ
ครับผม
เผื่อตอนกลางวันด้วย
ครับ โอ้ไปทำงานเช้า
ใช่
เย็นกลับแล้วก็ให้ตอนเช้าเยอะๆหน่อย
จ้ะ
ตอนเย็นแล้วค่อยมาให้เขาอีกทีนึง
จ้ะตอนเย็นเรากลับมาจากทำงานเราก็มาให้อีกทีนึง
ครับผม
ถ้าเราให้จำกัดเนี่ยเราไม่มีเวลาเข้ามาใช่ไหมเราก็ต้องให้เยอะๆก่อนตอนเช้า
ครับ
แต่ถ้าเราอยู่บ้านเราก็ให้กินพอประมาณก่อนเพราะมันหมดแล้วเราค่อยมาเติม แต่ถ้าเราไม่ได้อยู่บ้านเราต้องให้เยอะๆไป
ครับผม ครับผม
เราไม่ต้องกังวล
ครับนี่ครับคือหญ้า
กังวลแต่ถ้าหน้าฝนกังวลแต่ฝนอย่างเดียว
ครับผม <laughs> ช่วงนี้ฝนตกเนาะ
<laughs> เราต้องเอาผ้ายาง
อ๋อพะยางนี่คือเตรียมความพร้อมเลยใช่ไหมคุณแม่เนาะ
ลง ใช่ ผ้ายางลง
ฝนเริ่มมาปุ๊บรีบเอาลงเลยใช่ไหม
ข้างๆใช่
ใช่ไหมคุณแม่
ใช่ แต่ถ้าตอนช่วงว่าแดดเนี่ยเราต้องเอาขึ้นให้มัน
ครับผม
รับแดดรับแสง
ครับ ก็จะมี
แลน
สแลนสีดำ
ถ้า
คุมด้านบนนะฮะ
จ้ะคุมด้านบนด้วยเพราะว่าถ้าแดดจะจัดมันก็ไม่ค่อยดี ต้องให้มันแดดหน่อย แดดมั่งไม่แดดมั่งอย่างเงี้ยแต่ถ้าจะจัดจริงๆก็ไม่ดี
อืม ครับผมแดดมากเกินก็ไม่ดี
ไอ้ช่วงนั้น อ่ะพวกนั้นอ่ะมันแดดจะจัดไม่ได้เอาผ้าทะแลนข้างหน้าลง โอ้โหมันตายเป็นกำเลยเนี่ย
อ๋อแดดแรงมากก็ตายเนาะมันร้อนเนาะอ๋อ
เพราะว่ามันเป็นพื้นอย่างนี้ไงพื้นผ้าใบเนี่ย
อ๋อผ้าใบอ๋อครับผมผ้าใบมันร้อน
มันร้อน มันร้อน มันตัวเล็กอยู่มันออกมาอย่างเงี้ยืริมๆอย่างเงี้ยมันออกไม่ได้มันแดดจัด
อ ม ครับผม
มันร้อน
ครับผม
ก็เลยต้องเอาผ้าสแลนมาทำอย่างเงี้ย
ครับ ก็คือว่าการเลี้ยงตั๊กแตนคือ
ให้มัน
ให้เขาได้รับแสงแดด
แดดมากก็ไม่ดี ช่วงว่าที่มันเล็กนะ
แดดมากไม่ดีนะครับผมเราก็ต้องหา
ช่วงที่มันเล็กนะ
ครับ
ถ้าโตอย่างเงี้ยก็ ไม่เป็นไรแต่ถ้าช่วงมันเล็กๆกำลังแตกไข่แตกอะไรตอนเล็กๆอยู่อะยังไม่ได้ลอกคราบ มันจะตาย
อ๋อครับผมช่วงแรกๆก็คือ
มันออกแดด
เราต้องหาพวกผ้า
มันออกมาข้างนอกแล้วมันเข้าไปไม่ได้ไง
สแลนหรือผ้าอะไรมาคลุมกันแดดไว้นะครับ
แล้วส่วนมากมันจะเป็นกับไอ้ผ้าใบอย่างนี้นะผ้าใบสีฟ้าเนี่ยแต่ถ้าผ้ารี่เราจริงๆอ่ะมันไม่ค่อยเป็นมีปัญหาหรอกเพราะว่ามันออกง่าย
อ๋อครับผม
มันไม่ร้อนไงเนี่ย ถ้าเป็นผ้ารี่แบบเนี้ยมันไม่ร้อนมันจะ กระโดดออกหนีได้เนี่ยตรงเนี้ย ไม่มันไม่มีปัญหาแต่มันเป็นผ้าใบอย่างนั้นอ่ะมันร้อนพอออกมาปุ๊บมันร้อนผ้ามันร้อนข้างล่างผ้ามันร้อนอ่ะที่เราลองไว้มันร้อนร้อนจัดมันก็ออกไม่ทัน
อ๋อ อ๋อ ครับ คือ
มันเข้าร่มหนีไม่ทัน
กรงแบบนี้ก็คือแบบไม่มีผ้ายางอย่างนั้นเนาะ
จ้ะ
อย่างผ้าอย่างเงี้ยก็คือว่าลม
แบบนี้ก็ดีไปอย่างหนึ่ง
อะไรก็โกกได้สะดวกใช่ไหมคุณแม่เนาะ
จ้ะแล้วเวลามันขี้มันอะไรมันก็แห้งไวเพราะว่าอะไร มันไม่หนาข้างล่างมันไม่หนาอันนั้นมันจะหนา
มันไม่หนา ผมก็ลมถ่ายเทแล้วก็
ใช่
ฝนตกลงมาก็แห้งไว
ลมมันโกกมันถ่ายเทได้ใช่แห้งไป
อ๋อครับผม
แบบนี้ก็ดีไปอย่างหนึ่ง
ครับ
ที่มันก็ร่อนออกแต่ถ้าโตกว่านี้มันไม่ร่อนหรอก
อืมครับผม
ถ้าเล็กๆอย่างนี้ถ้าเป็นผ้าใบอย่างเงี้ยมันเนี่ย แต่มันก็ดีอย่างหนึ่งมันเก็บที่มันก็ง่ายอยู่ แต่ถ้าเวลาช่วงตัวมันเล็กๆเนี่ย มันออกมาอยู่อย่างเงี้ย แล้วมันก็ออกเข้าไปไม่ทันอ่ะ ผ้าอย่างนี้มันร้อนด้วยอ่ะ
อืมครับผม
แต่จะจัดมันร้อนมันออกไม่ทันแต่ถ้าตัวอย่างนี้ไม่มีปัญหา
ครับ โอ้ ครับวันนี้ทีมเกษตรบ้านเราก็ มาพาทุกท่านมาชมฟาร์มตั๊กแตนของคุณแม่ใจอีกครั้งนะครับผม
จาก จาก
วันนี้ก็เป็นความสำเร็จอีกขั้นหนึ่งนะครับผมสำหรับการเลี้ยงตั๊กแตนของคุณแม่ใจ ครับผมก็เอาใจช่วยคุณแม่ใจเนาะแล้วก็หวังว่าทุกคน
เราเลี้ยงแล้วเรา
ที่อยากจะเลี้ยงตั๊กแตน
ถ้าเราเลี้ยงแล้วเราต้องวิ่งหาตลาดเอง
เข้ามาแล้วก็ ศึกษานะครับผมศึกษาตาม YouTube ตามสถานที่ต่างๆนะครับผมอย่างวันนี้ก็คุณแม่ใจก็ นำความรู้มาให้ทุกคน นำความรู้มาให้ทุกคนได้เรียนรู้เป็นเบื้องต้นนะครับผม วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณแม่ใจมากๆนะครับครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ